ช่วงนี้ก็รถเข้ามาเยอะสำหรับรถน้ำท่วม แต่ว่าเราก็จะทำการตรวจเช็คเบื้องต้นให้ก่อน ถ้าจะกำจัดน้ำออกได้ก็เอาน้ำออกให้ก่อน เพื่อให้เสียหายน้อยที่สุด ถ้าปล่อยน้ำค้างไว้เนี่ยมันอาจจะเสียหายเยอะ อันนี้คือกรองอากาศนะครับน้ำนี่เต็มเลย นี่ช่างแฮกเขาก็ติดงานอยู่ครับเขามีงานของเขาอยู่ครับแต่เขามาเช็คให้ก่อนเพราะว่าให้มันเสียหายน้อยที่สุดต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนเอาน้ำออกก่อนช่างแฮกเขากำลังจะไล่น้ำออกจากกระบอกสูบนะครับถ้าถอดคอยถอดหัวเทียนเพื่อที่จะสตาร์ทเอาน้ำออกจากกระบอกสูบห้องเผาไหม้นะครับเพราะว่าเขาดูดเอาน้ำเข้าไปอ่ะมันทำให้เครื่องยนต์ดับบางคันโชคดี ติดได้นะครับบางคันโชคร้ายก็คือการคดไปก็ต้องยกเครื่องลองสตาร์ทแล้วครับมันไม่ติดลูกสูบน่าจะติดนะครับเดี๋ยวต้องหมุนหน้าเครื่องดูอีกทีหนึงถ้าหมุนไม่ไปนี่ก็คือเรียบร้อยครับน่าจะต้องยกแต่ถ้าหมุนหน้าเครื่องได้ก็ต้องมาสตาร์ทไล่น้ำออกให้ช่างแค่เขาลองหมุนหน้าเครื่องดูหมุนไม่ไปครับยังไงก็สตาร์ทไม่ติดครับถ้าหมุนไม่ไปอย่างนี้ <laughs> อายุยังหน้าแดง <laughs> โชคร้ายนะคันนี้นะไม่รอดนะถ้าสตาร์ทอยู่ขับอยู่เนี่ยมันดูดเอาน้ำเข้าไปเนี่ยก็ที่จะรอดก็ยากนะครับสำหรับคันนี้คือโชคร้ายครับไม่รอดครับอีกรอบนึงเอายังคาใจอยู่เอา <laughs> ยังคาใจอยู่โอเคตามนั้นต้องยกเครื่องครับเดี๋ยวไปแจ้งลูกค้ากันนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครลุยน้ำดับนะครับควรรีบเข้ามาเช็คไม่ควรไปฝืนขับครับควรเอามาเข้าไปเช็คก่อนนะครับบางคันถึงไม่เกิดกับตอนนั้นนะไม่ดับตอนนั้นแต่ว่าใช้ไปไม่รู้ว่ามีน้ำอยู่ข้างในเสียหายเยอะก็มีคันไหนโชคดีก็อาจจะเป็นแค่ rack พวงมาลัยหนักก็คือน้ำไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าโชคร้ายหนักๆก็คือเข้าไปในเครื่องทำให้เครื่องน็อกไม่ว่ามากหรือน้อยนะครับถ้าลุยมาแล้วนะก็ควรเข้าตรวจเช็คดีกว่านะครับ